โอ้ยปวดหลังเรื้อรังไม่หาย ปวดหลังปวดเอวรวมถึงบางทีเดินแล้วมันก็กอบแก๊บกอบแก๊บนะ อาการปวดหลังนะคะ จริงๆแล้วโดยเฉพาะ low back pain หรือปวดหลังส่วนล่างหรือแผ่นหลังตั้งแต่กลางๆลงไปเนี่ยเป็นอาการแรกๆเลยของสัญญาณกระดูกเสื่อม หลายคนนะไปนวดมานวดตอนเช้าปวดตอนเย็นไม่หายเมื่อยเลยเพราะอะไรจริงๆแล้วมันเริ่มเป็นสัญญาณของกระดูกพรุนตามวัยค่ะ พบได้ตั้งแต่คนอายุประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บางคนอาจจะคิดว่ากระดูกพรุนเนี่ยโอ้โหไป เจ็ดสิบไหมหมอไม่ใช่ค่ะ อาการแรกๆสามารถดูได้เลยว่าเริ่มมีการปวดหลังเรื้อรัง บางคนเนี่ยจะเรียกว่า ออฟฟิศซินโดรม เพราะว่าตอนนั่งนานเนี่ยกระดูกสันหลังมันจะรับน้ำหนักมาก โดยเฉพาะใครที่ตั้งแต่สาวๆหนุ่มๆนะมีอาชีพยืนนั่งนาน ก็จะยิ่งทำให้ตัวกระดูกสันหลัง ข้อต่อหมอนรองกระดูกต้องแบกรับน้ำหนัก ดังนั้นเวลาเกิดภาวะกระดูกบาง กระดูกพรุนก็เลยมักจะปวดหลังก่อน หรือไม่ก็ปวดข้อที่รับน้ำหนักเช่นข้อเข่าเป็นต้น ทีนี้เวลาการดูแลหมอไม่ได้อยากให้ดูแลแค่แคลเซียมเสริมกระดูกอย่างเดียว เพราะมันเสื่อมไปพร้อมกันตั้งแต่กระดูก หมอนรองกระดูก ข้อต่อน้ำในข้อต่อรวมถึงกล้ามเนื้อเส้นเอ็น Harvard Medical School นะคะ ก็มีข้อมูลชี้แจงว่าเวลาร่างกายเราขาดแคลเซียมเนี่ยมวลกระดูกก็จะลดลง กระดูกสันหลังก็จะรับน้ำหนักเยอะขึ้น พวกหมอนรองกระดูกก็จะเริ่มบางลง กดทับทำให้มีอาการปวดหลังเรื้อรัง ยิ่งคนที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี โดยเฉพาะผู้หญิงวัยทองเนี่ยก็จะเสี่ยงกับภาวะขาดแคลเซียมได้มากขึ้น เพราะเนื่องจากว่าฮอร์โมนต่างๆก็ drop ลงไปด้วย เกิดการสะสมแคลเซียมได้น้อยลง มีการเสื่อมสภาพได้มากขึ้น รวมถึงมีพวกไขมันอุดตันในเส้นเลือดก็มีโรคต่างๆตามมา สัญญาณเตือนอื่นๆ นอกจากปวดหลังนะคะ ก็อาจจะมีอาการตะคริวตอนกลางคืน หรือมีอาการปวดเสียวกระดูก บางคนจะรู้สึกว่าเย็นๆกระดูก ฟันโยก ฟันแตกง่าย ไปขูดหินปูนนิดนึงฟันแตกอย่างเงี้ย อันนี้อาการผิดปกตินะ หรือบางคนต้องใส่ฟันเทียมตั้งแต่อายุ สามสิบ สี่สิบ อันนี้ถือว่าใส่เร็วเกินไป เพราะว่ากระดูกมันไม่แข็งแรง มันแตกจนต้องใส่ฟันเทียม ถ้าไปเจอทันตแพทย์เขาก็จะบอกเลยว่าอุ๊ยอันนี้ใส่เร็ว ฟันมันก็เหมือนข้อเข่าอ่ะ คุณหมอเขาก็จะผ่าข้อให้แค่ครั้งเดียวในชีวิตนึกออกไหม เพราะฉะนั้นใครที่รักษาความแข็งแรงด้วยกระดูกและข้อได้ไม่ดี ก็จะใส่ฟันเทียมเร็ว ผ่าตัดข้อกระดูกข้อเข่าเร็ว มีอาการอื่นเช่นเล็บเปาะหักแตกง่าย ใครที่สงสัยว่ามีอาการต่างๆมากมาย หรือเอ้ยเริ่มเป็นตั้งแต่อายุ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยหมอคิดว่าควรตรวจพวกมวลกระดูก ก็จะเป็นการตรวจมวลกระดูก สาม ตำแหน่ง คือข้อมือกระดูกสันหลัง แล้วก็ข้อสะโพก เพื่อดูว่าคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยตอนนี้อยู่จุดไหน เช่นบางคนโอ้โห สามสิบ ไปตรวจปุ๊บค่าความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยติดลบเลยก็มี ในวัยที่เสริมสร้างสะสมกระดูกเนี่ยจะเป็นวัยตั้งแต่เด็กๆจนถึงอายุแค่ สามสิบ แต่หลังจาก สามสิบ ถึง สี่สิบห้า เนี่ยเป็นช่วง maintenance แล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดบางคนเริ่มมีสัญญาณตั้งแต่ สามสิบ สี่สิบ อันนี้ถือว่าอันตราย เพราะว่าจะบ่งบอกคุณภาพในช่วงอายุเกิน สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ขึ้นไปจะเป็นช่วงใช้แคลเซียมผุกร่อนอย่างเดียวละ ถ้าเราสะสมทรัพย์ไว้น้อย maintenance ได้น้อย มันก็ผุกร่อนผุพังเร็ว เพราะแคลเซียมก็เปรียบเหมือนเสาหลักเปรียบเหมือนบ้านของเรา เนื่องจากเป็นพวกโครงกระดูก เพราะฉะนั้นปวดหลังโดยเฉพาะ low back pain ปวดหลังด้านล่างเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่ากระดูกคุณเริ่มบางแล้ว ทริปเปิลแคล แคลเซียมที่ถูกต้องดูดซึมเข้าถึงเซลล์กระดูกได้จริง วัตถุดิบนำเข้าและมาตรฐานการผลิตสหรัฐอเมริกา มีแคลเซียม L-threonate ซึ่งมีค่าการดูดซึมสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจัดเต็ม Eggshell Membrane Collagen Type ทู ดูแลข้อเข่า และหมอนรองกระดูกครบจบในขวดเดียว